สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับร้านภาคใต้โซลาร์ช็อปพัทลุงนะครับนะวันนี้ผมจะมาแกะสปอตไลท์นะครับนะเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นเก่านะครับนะตัวนี้นะเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ไฟฉุกเฉินแบบพกพาขนาด ห้าร้อย วัตต์นะครับนะอ่าเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ที่อ่าสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับนะเป็น power bank ในตัวนะครับแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ในตัวด้วยนะครับนะตัวนี้นะสามารถที่จะชาร์จกับไฟบ้านได้นะครับนะ option เดียวกันอ่ากับรุ่นใหม่เลยนะครับนะตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์รุ่นเก่านะครับนะที่ผมจะมาแกะให้ดูนะครับนะด้านในเป็นยังไงนะครับนะมาดูกันเลยนะครับนะอ่าอย่างแรกเลยก็คือแบบอ่าถอดตัวอ่าแถบแม่เหล็กนะครับนะตัวน็อตยึดนะครับอืม อ่าถอดออกมาก่อนเลยนะครับต่อไปก็จะ อ่า ขันตัวไอ้แม่เหล็กออกนะครับนะ อืมแล้วก็เอา อ่าตัวล็อก ตัวล็อกอ่ากระจกโคมนะครับนะอ่าเอาตัวล็อกกระจกโคมออกหมดเลยนะครับนะอ่า มาดูแกะแผงกันก่อนเลยนะครับนะอย่างแรกนะครับเราก็แกะแผงกันก่อนเลยนะครับนะอ่าโดยใช้ไขควงนะครับไขไขควงวัดไฟงัดนะครับนะอ่าโดยแล้วก็ตามด้วยไม้บรรทัดนะครับนะเสียบเข้าไปนะครับอืมตัวนี้จะใช้กาวนะครับนะเขาใช้กาวแปะนะครับ อ่าใช้ ไม้บรรทัดงัดเข้าไปอ่างัดแผงขึ้นมานะครับนะอ่า นี่ง่ายๆนะครับออกง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์รุ่นเก่านะครับนะเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นเก่านะเดี๋ยวผมอ่าวันนี้อ่าจะมาแกะให้ดูนะครับนะว่าด้านในอ่าเป็นยังไงนะครับอืมตัวแผงก็แผงขนาดห้าโวลต์นะครับ อืม อันนี้ประสบอุบัติเหตุมานิดนึงนะครับนะตัวสปอตไลท์ตัวนี้นะอ่าแผงแตกนะเนื่องจากว่ามันตกนะครับแต่ก็ไฟออกปกติอยู่นะครับนะยังใช้ได้ปกติ อืม ถอดกระจกโคมออกมานะครับนะอ่าขั้นตอนนี้นะ กระจกโคมนะครับงัดกระจกโคมออกมานะ กระจกนิรภัยนะครับอันนี้ตัวนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบหก นะครับนะไม่ไม่ใช่ ไอ พี หกสิบเจ็ด แต่ก็อ่ากันน้ำกันฝนได้เหมือนกันนะครับ อ่าตัวโคม ตัวหลอดนะครับตัวโคมหลอดเนี่ยจะเป็นตะแกรงนะครับนะอ่าจะเป็นตะแกรงแบ่งแบ่ง แอล อี ดี นะครับนะเป็นโซนนะครับนะเป็นแถวเป็นแถวนะครับ แถวละสี่แถวละสี่นะครับนะอ่าจอแถวแถวละสี่ สี่หลุมสี่หลุมนะครับนะตัวนี้นะอืม เออถอดตะแกรงจอออกนะครับ อ่าเห็นไหมบอร์ดบอร์ด แอล อี ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นบอร์ด แอล อี ดี นะครับนะอ่าเป็นบอร์ด แอล อี ดี นะครับ อืม เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราจะขันน็อตออกมานะครับ อ่าเพื่ออ่าดูด้านในนะครับนะ อันนี้ก็สปอตไลท์ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ด้านในนะ มีแผงวงจรเล็กๆแผงเดียวนะครับ แล้วก็อ่า แผง แอล อี ดี นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับนะ แบตเตอรี่ สามจุดสอง โวลต์นะครับ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับนะความจุแบตเตอรี่นะครับ อ่านี่ถอดออกมาแล้วนะครับ มีแค่นี้เองนะครับนะสำหรับสปอตไลท์นะอ่ามีแค่นี้เองนะครับอืมต่อไปก็อ่ามาดูแบตนะครับแบต อันนี้ตัวล็อกแบตนะครับนะเป็นตัวล็อกแบต ขันออกมานะครับ เนี่ยด้านในก็หน้าตาแบบนี้นะครับนะอ่าใครอ่าจะเอาไปทำตามกันได้นะครับนะอยากจะซ่อมสปอตไลท์เองนะครับนะก็สามารถที่จะทำตามกันได้เลยนะถอดง่ายนะครับนะถอดง่ายนะครับนะในสำหรับอ่าตัวสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับอืมอันนี้ก็วัดไฟนะครับนะตัวนี้ก็แบตเสื่อมด้วยนะครับนะปัญหาก็แบตเสื่อมด้วยเนื่องจากว่าแบบไม่ได้ใช้นานนะครับนะอ่าหลังจากที่อ่าประสบอุบัติเหตุนิดนึงนะครับนะสำหรับสำหรับสปอตไลท์ตัวนี้นะ ก็เลยไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้งานนานนะครับนะก็ทำให้มันแบตแบตมันเสื่อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว ห้าร้อย วัตต์รุ่นเก่านะครับนะเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับที่ผมแกะให้ดูนะตัวนี้นะอ่าเป็นสปอตไลท์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ร้อยอ่าที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วก็ไฟบ้านนะครับนะอ่าสามารถที่จะชาร์จกับไฟบ้านได้ชาร์จกับพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับนะตัวนี้นะอ่านี่